ผ่านมานะครับทางกลุ่มแนวร่วมนปชซึ่งนำโดยทางนายขวัญชัยไพรพนาก็นำขบวนรถทั้งจักรยานยนต์รถยนต์รถบรรทุกไปที่ตลาดไทยไปให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ที่นั่นครับต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาทางหัวขบวนก็เคลื่อนไปถึงที่บริเวณอนุสรณ์สถานแห่งชาติทางตำรวจทหารก็ได้ตั้งด่านสกัดไม่ให้ผู้ชุมนุมผ่านเข้าไปเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นพยายามรื้อแนวลวดหนามเจ้าหน้าที่จึงได้ประกาศขอพื้นที่คืนก่อนจะใช้ปืนยิงขึ้นฟ้ามีการใช้กระสุนยางยิงใส่ผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนทางผู้ชุมนุมต้องถอยร่นออกมาแล้วก็มีการตอบโต้ด้วยการยิงหนังสติ๊กพลุและตะไลใส่เจ้าหน้าที่ซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปหลายนาย ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาครับขบวนของนายขวัญชัยนั้นเคลื่อนถึงฐานทัพอากาศดอนเมืองนายขวัญชัยได้สั่งให้ขบวนหยุดเนื่องจากพบว่ามีตำรวจทหารตั้งด่านสกัดอยู่ซึ่งด่านนี้ก็เป็นจุดที่บล็อกขบวนกลุ่มนปชชุดแรกที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับนายขวัญชัยนั้นได้สั่งให้ผู้ชุมนุมถอยกลับแล้วก็ระหว่างนั้นเองครับท่านผู้ชมมีเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าและเกิดความชุลมุนขึ้นมานายขวัญชัยอ้างว่านายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชนั้นได้โทรศัพท์มาขอให้มีการถอยกลับไปรวมตัวที่แยกราชประสงค์ก็เลยนำขบวนรถส่วนหนึ่งถอยกลับไปทางหลักสี่นะครับต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางกลุ่มนปชที่ปะทะกับทหารที่อนุสรณ์สถานต่างกระจายอยู่ทั่วบริเวณไม่รู้ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังอย่างไรเพราะว่าไม่มีแกนนำคอยสั่งการสุดท้ายก็เลยเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในปั๊มแก๊สริมถนนครับ เวลา สิบห้านาฬิกาต่อมาฝนได้ตกลงมาอย่างหนักและทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายขึ้นระดับหนึ่งขณะที่กำลังตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคหนึ่งซึ่งนำโดยพลตำรวจโทกฤษดาพันธ์คงชื่นก็บุกเข้าจับกุมแนวร่วมนปชที่ปักหลักรอนายขวัญชัยอยู่ที่บริเวณใกล้กับตลาดไทยแล้วก็มีการจับกุมแกนนำไปกว่าสิบคน ขณะที่นายปณิธานวัฒนายากรโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แถลงนะครับว่าทางนายกรัฐมนตรีนั้นได้รับทราบสถานการณ์แล้วแล้วก็ยืนยันนโยบายไม่ให้มีการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายอย่างเด็ดขาดครับ